สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐวดี กุดรังนอก วันนี้จะมาพาทำโจทย์ข้อ สิบสอง ข้อ สิบเก้า แล้วก็ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โดยข้อ สิบสอง เขาบอกว่าจงหามุมเซตาซึ่งเป็นมุมระหว่าง u เท่ากับ สาม ไอ บวกกับ สอง เจ แล้วก็ v เท่ากับ เก้า ไอ บวก หก เจ ต่อมาเราจะมาหา cos เซตา ก็จะได้ u คูณ v แล้วก็เวกเตอร์ u คูณกับเวกเตอร์ v หลังจากนั้นเราก็จะมาหา u คูณ v ก่อน ก็จะได้เท่ากับ สาม คูณกับ เก้า แล้วก็บวกกับ สอง คูณกับ หก ตัวนี้ได้ ยี่สิบเจ็ด ส่วนข้างหลังได้ สิบสอง เอามาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ สามสิบเก้า ต่อมาก็จะมาหาเวกเตอร์ u เวกเตอร์ u เท่ากับ root ในวงเล็บ สาม ยกกำลังสอง บวกกับ สอง ยกกำลังสอง ก็จะได้เท่ากับ ในวงเล็บก็จะเท่ากับ เก้า แล้วก็บวกกับ สี่ ก็จะได้เท่ากับ root สิบสาม ต่อมาหาเวกเตอร์ v เท่ากับ root ในวงเล็บ เก้า ยกกำลังสอง บวกกับ หก ยกกำลังสอง จะได้เท่ากับ root แปดสิบเอ็ด บวกกับ สามสิบหก เท่ากับ root หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อมาหา cos เซตาเท่ากับ u คูณ v เท่ากับเวกเตอร์ u คูณกับเวกเตอร์ v จะได้เท่ากับ สามสิบเก้า ส่วน root สิบสาม คูณกับ root หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็จะได้เท่ากับ สามสิบเก้า ส่วน root หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เท่ากับ สามสิบเก้า ถอด root ออกมาได้ สามสิบเก้า เหมือนกัน ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ต่อมาหามุมเซตาจาก cos เซตา ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ต่อมาเซตาก็จะเท่ากับ ศูนย์ องศา ตอบข้อคอควายเท่ากับ ศูนย์ องศา ต่อมาข้อ สิบเก้า โจทย์บอกว่าจงหาค่าของ สอง ไอ ยกกำลัง ห้าสิบเอ็ด บวกกับ ห้า ไอ ยกกำลัง แปดสิบห้า ส่วนด้วย สอง ไอ ยกกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ลบกับ i ยกกำลัง สามสิบแปด ต่อมาเราจะเอาเลขยกกำลังไปหาร สี่ ก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ด หารด้วย สี่ ก็จะได้ สิบสอง เศษ สาม ก็จะเท่ากับ i ยกกำลัง สาม ก็จากสูตรก็จะได้ลบ i ต่อมา i ยกกำลัง แปดสิบห้า ก็จะเท่ากับ แปดสิบห้า หาร สี่ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เศษ หนึ่ง ก็จะเท่ากับ i ยกกำลัง หนึ่ง ก็ในสูตรก็ได้ i ต่อมา i ยกกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หารด้วยสี่ ก็จะเท่ากับ สี่สิบเจ็ด เศษศูนย์ ก็จะได้ i ยกกำลังศูนย์ ก็แปลงออกมาได้หนึ่ง ต่อมา i ยกกำลังสามสิบแปด เท่ากับ สามสิบแปด หารด้วยสี่ ก็จะเท่ากับ เก้าเศษสอง เท่ากับ i ยกกำลังสอง ก็จะแปลงออกมาได้ลบหนึ่ง ต่อมาเราก็จะมาแทนสูตร ก็จะได้เท่ากับสองลบ i สองคูณกับลบ i บวกด้วยห้าคูณกับ i ส่วนด้วยสองคูณกับหนึ่งลบ ลบหนึ่ง ก็จะเท่ากับลบสอง i บวกกับห้า i ส่วนด้วยสองบวกหนึ่งก็จะเท่ากับสาม i ส่วนด้วยสาม สามตัดสามก็จะได้เท่ากับ i ต่อมาข้อยี่สิบเอ็ด โจทย์บอกว่าจงหาค่าของ c จากในวงเล็บสองลบ i คูณด้วย c เท่ากับสามบวกสี่ i ต่อมาหาค่า c จากสามบวกสี่ i ส่วนด้วยสองลบ i แล้วก็จะเอาส่วนไปคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะเท่ากับสามคูณสองได้หก สามคูณ i ได้สาม i ข้อยี่สิบเอ็ด โจทย์บอกว่าหาค่า c จากในวงเล็บสองลบ i คูณด้วย c เท่ากับสามบวกสี่ i ต่อมาหาค่าหา c ก็จะเท่ากับสามบวกสี่ i ส่วนด้วยสองลบ i ก็จะเอาตัวส่วนไปคูณทั้งเศษและส่วน จากลบก็จะกลายเป็นบวกสองบวกกับ i ก็สองบวกกับ i เหมือนกัน ก็จะได้เท่ากับสามคูณสองเป็นหก บวกกับสามคูณ i ได้ สาม i บวกกับ สี่ i คูณสองได้ แปด i บวกกับ สี่ i คูณ i ก็ได้ สี่ i ยกกำลังสอง ตัวนี้ส่วนด้วยสองยกกำลังสองบวกกับหนึ่งยกกำลังสอง ก็จะเท่ากับ หกบวก สาม i บวกกับ แปด i แล้วก็ได้ลบสี่ ส่วนก็จะเป็นสี่ลบกับในวงเล็บลบหนึ่ง ก็จะเท่ากับ หก หกบวกกับสี่ หกบวกกับลบสี่ ได้สอง แล้วก็ สาม i บวกกับ แปด i ก็ได้ สิบเอ็ด i ส่วนข้างล่างสี่ลบลบหนึ่งลบลบกลายเป็นบวกก็ได้เท่ากับห้า